สวัสดีครับน้องๆ ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ PJIB GAMER นะฮะแล้ววันนี้เราก็มาเจอกันในเกม incredibox กลับมาอีกแล้วครับ เอาล่ะวันนี้ PJIB ก็มีการทดสอบความกลัวครับ Sprunki Phase อีกแล้วนะ แต่ว่า mod นี้ครับคือ Sprunki Phase 10 Demo นะ เรามาทดสอบความน่ากลัวของ mod นี้กันดีกว่าครับ ปกติแล้วไอ้ Sprunki Phase เนี่ยมันจะเป็นตัวละครที่โหดๆเหี้ยมๆหน่อยใช่ไหมแต่ละคนก็ทำออกมาน่ากลัว เดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่าครับว่า Sprunki Phase 10 จะน่ากลัวแค่ไหนจัดไป โอ้โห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 ว้าอ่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 าและนี่คือโลกของ Sprunki เป็นโลกที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ผืนแผ่นดิน ดูความน่ากลัวของมันซะก่อนสิ โอ้โห มีวิญญาณบินไปบินมา โอ้โห เดี๋ยวลองไปดูกันแต่ละตัวที่ว่าน่ากลัวสมชื่อ Sprunki Phase 10หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูตั้งแต่ตัวแรกเลยดีกว่าครับ เริ่มแต่โอเลนเลยนะ โอ้โห โอ้โอเลนมันเสียงกลอง กลองหลายๆชนิดรวมๆกันนะครับ แล้วตัวโอเลนเองก็ถูกมีดปักอยู่ที่หน้าอก โอ้เดือดมาก แล้วมีดวงตาเต็มไปหมดเลย เลดี้เป็นไงบ้างเลดี้ เฮ้ย โอ้โหเลดี้ฮะ โอ้ น้องๆถูกแขวน แล้วก็มีดวงตาโผล่ออกมาครับ ว้าว ตัวนี้สุดยอด ต่อไป ครักเกอร์ โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวนะครักเกอร์ ดูซิเป็นไงวะ เฮ้ย มีใบมีด โอ้โหหมุนอยู่ข้างหลังครับ เป็นคล้ายๆกับเลื่อยนะ โอ้ดูการหมุนนี่ครับ เอามือไปจับมือขาดแน่นอนข้างหลัง น่าจะเป็นเหมือนฉาบของ ครักเกอร์มาดีไซน์ออกเป็น เหมือนกับกงจักรนะ น่ากลัวมาก ฟันบอด เฮ้ยฟันบอดตัวอะไรวะเนี่ย น้อง เฮ้ย โอ้ยเสียงโคตรดี เป็นเสียงกลองแล้วมีเอฟเฟกต์ sound ด้วยนะครับโอ้โหมีการเต้นว่ะโยกโยกโยก โยกเข้าไปให้มันหลุดโลก <laughs> น้อง สุดยอด ฟันบอด และ ตัวใหญ่ครับเวเนเรียฮะ โอ้ เวเนเรีย โอ้โห อีหนูนี่หน้าตาน่ากลัวแต่มันตัวไม่ขยับ เฮ้ย ดูดิ มันขยับแล้วว่ะ ขยับแล้วว่ะ อุ้ย ที่เขาเรียกว่าแขนไหม มันแทงทะลุดวงตาไปหมดเลยนะครับ ดูดิเวเนเรียโคตรน่ากลัวน้อง โอ้โห สยองขวัญ ถ้าพร้อมกันทุกตัวจะเป็นยังไงวะเนี่ย รวมปีศาจแล้ว โอ้โห บางตัวก็อยู่ในดงครับ น้องๆ นี่ยังขนาดยังไม่ได้ mix นะ โอ้โห เป็นเพลงเป็นเรื่องเป็นราวแล้วฮะ โอเค ยอดมาก beat มีการใส่ reverb โอ้ ตัวถัดไป เกรใช่ไหม นาย โอ้ เกรครับ เป็นเสียงเบสแล้วก็มีเสียงกลองตามนิดๆนะ แต่ตัวของเกรก็เหมือนถูกจับทรมานอยู่ในโซ่เลยครับ บลัด แขวนอีกแล้วฮะ ถูกแขวนโซ่อีกแล้วว่ะ กาโนด เฮ้ย เดี๋ยวนะ โอ้ย กาโนดถูกมัดบนเตียงเหล็กครับ โอ้ ดูดิ น้องๆ โคตรจิตเลยว่ะ ดูดิ ไฟฟ้าช็อตที่ดวงตาครับ แล้วก็โดนโซ่รัดติดเตียง โอ้โห ตัวนี้พีคมาก โอแวก โดนแวก โอแวกก็โดนแขวนอีกแล้วฮะ แล้วก็สกายฮะ เฮ้ย สกายบังว่ะ แต่ละตัว สกายก็ ถูกมีดทั้งมีดทั้งดาบครับ ดูดิ ถือว่าเป็น mod ที่เคลื่อนไหวได้ค่อนข้างจะ smooth อยู่นะ ปกติ mod Phase มันจะ lag นะครับ มันก็ lag บ้าง แต่ว่ามันก็ขยับได้ smooth อยู่ โอ้โห และนี่ครับ เอฟเฟกต์ที่ดีงาม โอ้ ใครชอบความน่ากลัวต้อง mod นี้ครับผม เอาละประมาณนี้นะ มีใครจะลองดีกับฝั่งเจ้าพวก Sprunki พวกนี้มั่ง แต่ละตัว มิสเตอร์ซัน โอ้ โห ดวงตาปีศาจ เสียงเพลงโคตรน่ากลัว เฮ้ย เฮ้ย ขนลุก เฮ้ย เฮ้ย มีการเล่นคีย์เปียโนแปลกๆฮะ โคตรน่ากลัวเลย ดูดิ โอ้โห มิสเตอร์ซัน เฮ้ย โหบ้าอะไรวะเนี่ย ตัวถัดไปเดเบิล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งอะไรวะเนี่ยดูดีกระโดดมา เฮ้ย น้องๆเหมือนว่าเดเบิลจะถูกเล่นงานนะ ตัวหาอะไรมีลิ้นสองแฉกดูดิ โอ้ดูการขยับครับ footwork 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 นั่นแหละยังกับนักมวย ตัวถัดไป เฮ้ย มิสเตอร์ทรี โอ้โหตัวนี้ peak ว่ะ นี่น้องๆ โอ้โห หวานจามครับ mod นี้มัน horror จังวะ ไซมอนดูซิจะเป็นยังไงวะ โอ้ไซมอน โอ้โห ไอปีศาจตัวนี้ฮะ ถูกลิ่มปักที่หน้าผากกลางหน้าผากเลยนะ โอ้โห หน้าตาโคตรน่ากลัว อ่ะ คุณเทอร์เนอร์ แขวนอีกแล้วฮะ ดูหน้าคุณเทอร์เนอร์ไม่มีเขาโครงเดิมเหลือเลยวะ เฮ้ยเราชอบเสียงของมิสเตอร์ทีมากฮะ เวลาลงมาเหมือนขวานสับ ครับ ไอหมอนี่ก็ใช่ย่อยกระโดดลงมาจากท้องฟ้า และขาดไม่ได้เลยฮะ มิสเตอร์ซันนะ และนี่ก็คือเมโลดี้ที่ตีกันโคตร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  ปีศาจห่าอะไรเต็มไปหมดเลยวะ โอเค โอ้โหนี่นี่นี่ นี่นี่ประมาณนี้นะครับผมเอาละ ต่อไปไม่ออกไม่ออก ต่อไปไปดู voice น่าจะสุดท้ายแล้วสินะ Voice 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 ตัวแรก Mr. Fun Computer เฮ้ย โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย This way is not for you โอ้โห ไอหมา ไอหมอ ไอหมาวะไอหมอนี่ถูกดึงขึ้นไปครับ ดูดิ นอนบนเตียงแล้วถูกดึงกระชากวิญญาณขึ้นไปว่ะ โอ้โห ตัวถัดไป เวนด้า เวนด้า เวนด้าโดนขวานนะฮะ ท้องก็ถูกผ่า พิงกี้ พิงกี้ก็โดนลิ่มตอกที่ดวงตา และ ขาดไม่ได้เลยครับ เจวินส์นะโอ้โห เจวินส์ เฮ้ย mod นี้โดนแขวนเยอะแล้วเนี่ย แขวนหลายตัวชิบหายเลยว่ะ อ่ะ และตัวที่ขาดไม่ได้เลยครับ มิสเตอร์แบล็ก ผู้นำหายนะมาสู่โลก Sprunki เฮ้ยมันโดนตอกหลายตัวว่าโอ้โหมีเลือดไหล มิสเตอร์แบล็กก็โดนตอกเหมือนกันครับ ตอกที่ดวงตานะ โอ้โหดูฟังเสียงน้อง ดูการเขย่า เหมือนจะเป็นการตอกสะกดวิญญาณนะ โอ้โหดูเลือดดิเฮ้ย โอ้ย เลือดไหลเกินดูดิน้อง มิสเตอร์แบล็กเลือดมันไหลเยอะจังวะ เฮ้ย โอ้โหไหวนี่เลือดใหญ่ไหลแล้วนะ ดูดิย้อยออกมาแบบนี้ดูมิสเตอร์แบล็ก ย้อยมาถึงฟันนะ โอเคประมาณนี้นะสำหรับ Voice นะครับแล้วก็ครบทุกตัวแล้วนะสำหรับ Sprunki Phase 10 นะครับเดี๋ยวพี่จิ๊บจะ mix ดูนะครับว่าจะออกมาเป็นยังไงครับกับ mod นี้ครับ Sprunki Phase 10 Demo ฮะ โอเคครับน้องๆจิ๊บก็ mix ประมาณนี้ครับผมโอ้ มีตัวอะไรบ้างน้องๆวันนี้ครับโอ้โห เพลง horror น่ากลัว ดนตรีแบบ depress กดดันมากนะครับแล้วก็ตัวละครก็คือ ไม่เหมือน Sprunki เดิมเลยนะ เนี่ยมีโอเลนมีไซมอนมีมิสซานมีมิสเตอร์ฟัน ไอ้นี่ใครว่าลืมชื่อ เดี๋ยวนะ อ๋ออันนี้เกรครับเกรก็แทบจะไม่เห็นหน้าแล้วนะ มิสเตอร์ฟันเอ้ยไม่ใช่ ไอ้นี่มาอะไรนะฟันบอร์ดนะครับแล้วก็ตัวนี้ใครวะ อ๋อกาโนดโอเค อ่ะ ครบทุกตัวเลยครับ ต้องบอกว่า ถือว่าเป็น mod ที่ค่อนข้างจะ เรียบเรียงเพลงค่อนข้างจะโอเคอยู่นะ ถ้าเรารู้จัก mix นะครับ มันก็จะได้เพลงที่ออกมาแบบ โอเคอะฟังได้นะครับรู้เรื่อง <laughs> ไม่งั้นคือตีกันหมดนะครับเพราะว่าเขาเอา หลายๆแนวหลายๆ เครื่องดนตรีมานะครับมันก็จะ ค่อนข้างจะมีอารมณ์ที่ตีกันบ้างนะ แต่เราก็ mix ประมาณนี้ครับถ้าใครชอบ Sprunki ชอบความป่าเถื่อนโหดร้ายนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PJIB GAMER ไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วครับเดี๋ยวเรามาพบกันคลิปหน้านะใครมี mod อยากให้พี่จิ๊บเล่น mod ไหนนะครับแนะนำมาในคอมเมนต์นะโอเคคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ